สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะพาเพื่อนๆ ไปรับชม เหรียญชนิดหนึ่งบาท ที่หายากที่สุด ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม ก็มาพบกับ เหรียญ ชนิดหนึ่งบาท รุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ ที่หายากที่สุด เป็นแบบไหนอย่างไรไปชมพร้อมกัน อันดับแรกนะครับก็จะให้ดูด้านหน้าก่อน ด้านพระบรมรูป ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ให้เพื่อนๆดู สองเหรียญนี้เป็นเป็นปีพศเดียวกัน เพื่อนๆว่า เหมือนกันไหม พระบรมรูป ของรัชกาลที่เก้า เพื่อนๆสังเกต นะครับมุมนี้ เพื่อนๆว่าเหมือนกันไหม ตรง หน้าตรงเหมือนกันไหม แล้วก็มุมนี้ เหมือนกันไหม นะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆต้องสังเกต แบบไหนหายาก เดี๋ยวจะเฉลย แบบไหนที่หายากที่สุด นะครับ ก็มาดูด้านหลัง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ด้านหลัง ตรงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เลข เลขสามไม่เหมือนกัน นะครับ เหรียญ เหรียญนี้ เลขสาม หลังแตก เหรียญนี้ เลขสาม เลขสามจะมน นะครับเลขสามมน ไม่เหมือนกันนะครับ เลขสามหลังแตก เลขสามมน สังเกตให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเฉลยว่าเหรียญไหนที่หายากที่สุด ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เลขสามหัวแตกกับเลขสามมน นะครับ ก็มาดูนะครับ เหรียญที่หายากที่สุดก็คือเหรียญนี้เลขสามมน นะครับ พระเศียรนะครับ เป็นพระเศียรเล็ก เรียกพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญชนิดหนึ่งบาทหายากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ พระเศียร พระเศียรเล็กนะครับก็คือเหรียญนี้ ราคาซื้อขายในอดีต เหรียญละ หนึ่งพัน บาท เหรียญนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเขาเรียกว่า เหรียญพระเศียรเล็กหายากที่สุด ผมมีสองเหรียญ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก ให้เพื่อนๆติดตาม ศึกษา เหรียญ ชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับสังเกตพระเศียรนะครับแล้วก็ เลขสาม ถ้าเจอลักษณะแบบนี้ก็เก็บ นะครับ ต่อไปหาดูได้ยาก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ